สวัสดีครับ ก็ อยู่ผมเหมือนเดิมนะฮะกบฏหนีตาย พอดีก็เพิ่งตื่น ก็วันนี้เดี๋ยวเรา จะมาสอนทำ quest ฉางเฟิงนะฮะ quest ฉางเฟิงที่เมืองซูโจว มันคือ quest ผมเปิดดูแป๊บผมจำชื่อ quest ไม่ได้ quest ประจำวัน อัศจรรย์ รับเฝ้ายามกลางคืนนะฮะ บางคนน่ะเขาไม่รู้นะฮะว่าลงยังไง ลงแบบไหนให้มันผ่านนะฮะเพราะว่า ในการมาลงแต่ละครั้งอ่ะมันจะสุ่มให้เราว่าเราจะได้รับ quest อะไร นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา ลงให้ดูเลย ว่าลงยังไงแล้วเพื่อนๆก็จะได้เอาไปทำตามกัน นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มันมีกิจกรรม คุ้มกันรถทะเลทรายด้วย ก็เดี๋ยวจะทำคุ้มกันให้ดูด้วยเลย ปึ๊บ ได้ quest อะไรเอ่ย กดเข้ามานะฮะ ก็คุยกับ NPC แล้วก็เลือกค่ารับทำงานจับฉลาก ปึ๊บ ภารกิจของเราคือเฝ้ายามกลางคืนร้านอาหารนะฮะอันนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ก็ กด หน้าต่าง quest เลย เดิน auto ไปเลย quest นี้จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่จะมีอีก quest หนึ่งอ่ะซึ่งผมจับไม่โดนนะ quest ที่ต้องไปเฝ้ายามที่ตระกูลอะไรสักอย่างอ่ะที่มันให้หาโจร อันนั้นจะยากบางคนนี่ไม่รู้เลยว่าต้องไปหาที่ไหน จริงๆมันมีเทคนิคอยู่ แต่เราได้อันนี้มาแล้วก็ต้องทำอันนี้ไปก่อนแล้วกัน เพิ่งตื่นตอนนี้ก็เวลา 11:15 น.เวลาเพิ่งตื่นผมเลย เป็นหวัดด้วย เสียงขาหายหายหรือเสียงไม่ค่อยดีก็ขออภัยนะ เรามาถึงปุ๊บ โรงอาหารนะฮะ ในร้านอาหารดูพิกัดด้วย 622437 นะฮะ ร้านอาหารซูโจ หน้าช่างเหล็ก กดคุย NPC เข้าไปเลย ปุ๊บ เราไม่ต้องคิดอะไรมากหลังจากนั้นปุ๊บสังเกตดูนะฮะ ในหน้าต่าง quest ของเรา มันจะมีคำว่าแนะนำ ให้เราไปเหยียบที่เครื่องหมายโรงเตี๊ยมชั้น2แล้วก็ทำตามเลยนะฮะเดินขึ้นไปชั้น2 แล้วเราก็มองหาเนี่ยฮะมันจะเป็นวงเขียวๆเดินไปเหยียบ ปุ๊บ แล้วรอ วิวข้างนอกดีมากเลยจะลองดูสิเราก็เดินลงออกไปดู มันก็ไม่มีอะไรหรอกฮะ ก็รอจนกว่าเนื้อเรื่องมันจะดำเนินต่อไป จังหวะนี้คือไม่มีอะไรเลย รออย่างเดียว รอไปรอไปเรื่อยๆยังไม่มีความหวัง ก็ออกมาดูแล้วยังไงทำไม quest มันไม่เดินล่ะฮึ เนี่ยฮะ quest เด้งมาแล้วดูเหมือนข้างล่างจะเกิดความวุ่นวายเจ้าลงไปดูข้างล่าง ฟอบลงมา เราก็เจอ NPC 2 คนฮะกำลังคุยกันอยู่เรากดคุยที่พ่อครัว เฮ้ยไม่ใช่สิ ต้องรอนะฮะ ผู้ติดตามจิโก งานนี้มีตีแน่นอนนะฮะ จากนั้นก็มี quest ให้กดที่หูปัง จิโกนะฮะกดปุ๊บ นักคุ้มภัยแห่งสำนักคุ้มภัยฉางเฟิงมีฉายาเล็กลง เพื่อนข้ามาที่นี่ตอนนี้ที่นี่ปิดแล้วหรือว่าเราจะเดินทางต่ออีกหนึ่งวัน เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่เสียหน้า กดคุยไปเลยนะฮะ ข้าฝีมือต่ำต้อยต่อไปนี้เจ้าต้องแสดงให้ทุกคนได้เห็นปุ๊บ ก็ต้องอันนี้มันจะให้เราโชว์วิชาอะไรก็ได้ฮะกดไปเลยฮะปุ๊บ มันขึ้นเครื่องหมายตกใจมา ปุ๊บ กดคุยอีกที นี่เจ้าขู่ข้าเหรอ มาเราลองกันสักกระบวนท่าปุ๊บกดลองไปเลยฮะ พวกนี้ลุมแน่นอนฮะ ใครปลาน้อยๆก็จะลำบากหน่อยนะฮะเพราะว่ามอนมัน ABC ตัวนี้มันก็ค่อนข้างถึกอยู่แล้วมันเล่นวิชาเยียนเลยแหละ ตบกันรัวๆตบหน้าสั่นกันเลยทีเดียว พอเราตีไปพักหนึ่งปุ๊บมันก็จะ เลิกตีกับเรานะฮะ เจ้ามันเก่งเหลือเกินไปเร็ว ขอโทษที่ข้าไม่สามารถไปส่งได้ ก็ตอบแบบพระเอกไปนะฮะ ปั๊บ บรรลุภารกิจนะฮะรู้สึกว่า quest นี้มันจะง่ายที่สุดแล้ว ต้องทำไปเลย มาโชว์ท่านิดๆหน่อยๆแล้วก็ ตีจิกโกเล็กๆน้อยๆผ่าน อันนี้ไม่ยากเลย อุ๊ยค้าง เฮ้ย เฮ้ยอ้าวอะไรวะ หลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะวาร์ปเรากลับมาที่เดิมนะฮะเราก็มาส่ง quest กับ กัวเจี้ยไอตัวนี้ก็คือตัวรับเคสเหมือนกันนะฮะกัวเจี้ย เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็จะมี ของรางวัล เข้ามาทางจดหมายนะฮะ รอสักครู่หนึ่ง ฉางเฟิงเนี่ยค่าชื่อเสียงนี่ถือว่าสำคัญมากเลยนะฮะ การที่เราจะจบออกไปโดยที่มีทุกอย่างแล้วอ่ะ เราต้อง ได้ป้าย10เท่านั้นนะฮะ เราถึงจะออกไปโดยมีครบทุกอย่างที่เราเรียนมา ถ้าออกกลางคันนี่ถือว่าไม่คุ้มเลยนะฮะกับเวลาที่เสียไป เสียทั้งเวลาเสียทั้ง ยาเยอะกดปราณนะฮะสำหรับบางท่านที่ใช้ยากด ไม่ได้อะไรเลยนะฮะนอกจากจุด ไม่คุ้มเอาซะเลย ผมว่าใครที่เข้ามาสำนักย่อยต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุสานเลี่ยนหลัว ฉางเฟิงหรือดาบโลหิตเนี่ยต้องเรียนให้จบถึงป้าย10นะฮะถึงจะคุ้ม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ คงจะเป็นขนรถ คุ้มกันรถทะเลทรายนะฮะถ้าผมสมัครทันนะเพราะมันต้องแย่งกันสมัคร1รอบเข้าได้แค่24ท่าน นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับผม